ครับก็มาถึงคู่มวยที่ถึงเงินถึงเดิมพันคู่หนึ่งนะครับ ในรายการวันนี้ บนเวทีครับกำลังไหว้ชูอยู่ขณะนี้นักมวยทางฝั่งมุมแดง ครับก็มาถึงคู่มวยที่ถึงเงินถึงเดิมพันคู่หนึ่งนะครับ ในรายการวันนี้ บนเวทีครับกำลังไหว้ชูอยู่ขณะห้ายกว่าอย่างนั้นนะครับ สำหรับคู่นี้ครับกรรมการผู้ห้ามบนเวทียังคงเป็นหน้าที่ของกรรมการสรายุทธบ้าง กับลีลาไหว้ครูสวยงามทั้งคู่นะครับ นอกจากนักมวยจะฝึกหัดในเรื่องของมวยไทยแล้วในส่วนหนึ่งก็คือฝึกไล่ลำไหว้ครูมวยนี่แหละนะครับ ถ้าชกมวยเป็นก็ต้องไหว้ครูมวย ต้องบอกว่าเราขอยืนยันที่จะจัดมวยนะครับเพื่ออนุรักษ์และก็สืบสานศิลปะมวยไทยให้เป็นสมบัติประจำชาติสืบไปนะครับ แล้วก็จะปฏิบัติตามระเบียบกฎกติกาของพระราชบัญญัติกีฬามวยไทยอย่างเคร่งครัด นะครับ มวยไทยให้ห่างไกลจากสิ่งเสพติดแล้วยังใช้ประผลต่อไป นะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นมาชมมาเชียร์กันครับคู่นี้ นะครับแก่นนรสิงห์มวยไทยน้ำเงินเพชรพนังสิทธิ์ซอนัทนะครับในกำหนดห้ายกนะ แดงเพชรบ้านโคกน้ำเงินเพชรพนัง ดูซิว่าเพชรไหนจะใช้ไรกว่ากันครับ ถือว่า ออกมาแล้วก็ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบอะไรกันมากมายครับว่า จับพื้นที่เร็วก็หาเพชรพนัง แข้งขวามาก่อน ยังยังดูเหลี่ยมดูเชิงยังนิ่งยังอ่านเกมของคู่ต่อสู้อยู่นั่นก็คือเพชรบ้านโคกนะครับ ทักทาย มาก่อน ขยับสลับซ้ายขวาเข้าไปเพชรพนังเพชรบ้านโคกวางแข้งซ้าย นิ่งๆเกี่ยวได้ แข้งซ้ายทีหนึ่งแข้งซ้ายตาม ไม่ถึงไม่โดนเพชรบ้านโคก วงในเข่าเพชรพนางเติมด้วยเข่าขวาโต้เหมือนกันสลับด้วยเข่าซ้ายของเพชรบ้านโคกเพชรบ้านโคกตีเข่าซ้ายเพชรพนังตีเข่าซ้าย ดันมา ใครตีใครเข่าขวาเพชรพนังเข่าขวาเพชรบ้านโคก นี่เป็นแข้งแก้เกมยกแรกยกที่หนึ่งนะนะครับน้ำหนักแค่สามสิบกิโลกรัม จะอาวุธมวยไทยนี่ไม่ธรรมดารุ่นนี้แหละครับ จะเติบโตไปเป็นมวยอาชีพค่าตัวเงินหลายๆหมื่นต่อไปในวันข้างหน้า นะครับเราเริ่มจากเวทีภูธรอย่างนี้ก่อน เป็นมวยถนัดขวาครับเพชรพนังส่วนเพชรบ้านโคกวางแข้งซ้ายเป็นมวยถนัดซ้ายถีบซ้ายไว้เพชรบ้านโคกถีบขวาเข้ามาแม่ไม่เติมไม่ซ้ำไม่เอาเปรียบเยี่ยมมากครับเพชรพนัง ถีบขวาได้ ถีบขวาทีหนึ่ง หมดยกที่หนึ่งครับพักสักครู่เดี๋ยวทำกันต่อในยกที่สอง ถึงแม้จะเป็นมวยน้ำหนักน้อยๆนะครับ แต่ลีลา ชั้นเชิงมวยไม่ธรรมดานะครับ ซึ่งทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้มาชมมวยในวันต่อไปด้วย เกมยกที่สองครับ เซียนมวยก็เริ่มมีความคิดเห็นคิดต่างกันแล้วล่ะนะครับความคิดเห็นไม่ตรงกัน การพนันก็เลยเกิดขึ้นนะ เงินกินกันความสัมพันธ์คือเก่าครับอ่ะ ต่างฝ่ายก็ต่างอยากได้ของกันถึงค่อยเล่นกัน ถีบไว้เพชรพนัง แข้งซ้ายเขี่ยพับนอกเบาๆมาทีนึง ขยับค่อยๆโยกค่อยๆกระชับพื้นที่สร้างจังหวะแข้งซ้ายต่อยซ้ายเพชรบ้านโคก แข้งขวาทีนึงแม่เติมโดนจังหวะสองของเพชรบ้านโคกรอหลุดรอหลวมรอเติมจังหวะสองรอโต้อยู่แล้วถีบเข้ามาเพชรพนัง เพชรพนังน้ำเงินนะครับเพชรบ้านโคกแดงแข้งซ้ายของเพชรบ้านโคก ครับเต็มเพาะรอจะเพียงแค่เข้าเข้าหลวมเสียจังหวะไม่โดนอะไรนะครับ แต่เสียจังหวะไปเองนะ นักมวยก็รู้กันไม่เอาเปรียบไม่ยอมไม่ฟาวนะ มาว่ากันตามเกมกติกามวยที่ มีกรรมการผู้ตัดสินนะครับควบคุมเกมการชกบนเวทีดูแล นะครับให้ชกกันตามกติกา แข้งซ้ายเพชรบ้านโค แข้งขวาแข้งขวาเข้ามาเพชรพนังแข้งซ้ายทีหนึ่งเพชรบ้านโคกแข้งซ้ายตัดล่างแม่เสียหลักลงแม่เอาลงจนได้จังหวะลุกขึ้นไม่ทันนะครับฝั่งของแม่ค้าก็แม่กินปลาหมึกโชยมาเลยทีเดียว สัมพันธ์ช่วงระหว่างพักยกนะครับคู่ที่ห้าขุนศึกสอแสงก้าหนึ่งพยัคฆ์ประกายทองยิมคู่ต่อไปเตรียมตัวให้อยู่ในสภาพพร้อมชกเลยนะครับ ขุนศึกสอแสงก้าตอนนี้นะครับมาวางทุนการศึกษาไว้ที่ สี่พัน บาท ลุ้นเชียร์กันต่อครับคู่นี้ยกสาม แดงเพชรบ้านโคกน้ำเงินเพชรพนัง เพชรบ้านโคกแก่นนรสิงห์มวยไทยนะครับน้ำเงินเพชรพนังสิทธิ์ซ้อนัท สองยกผ่านก็ถือว่าแลกอาวุธกันได้สนุกเลยทีเดียวนะเดี๋ยวลุ้นในยกที่เหลือครับครึ่งทางยกสาม ซ้ายเพชรบ้านโคกถีบซ้ายไว้แข้งขวาคืนมาเพชรพนัง ขวากับซ้าย ขวาจะผ่านตลอดหรือซ้ายจะผ่านตลอดมาเชียร์กันเข่าซ้ายเพชรบ้านโคกตีเข่าซ้ายเกี่ยวมา ถีบมาแลกเข้าซ้ายเพชรบ้านโคกเข้าขวาเพชรพนัง เพชรบ้านโคกตีเข่าซ้ายถอดมาตีเข่าซ้ายตีเข่าซ้าย จังหวะจับได้จังหวะเห็น ทำได้ก็ใส่เป็นชุดเหมือนกัน แข้งซ้ายไปก่อนจีบซ้ายไว้เพชรบ้านโคกเข้าขวาเข้าซ้ายโต้ไปเข้าขวาของเพชรพนัง ตีไปดันมากรรมการเข้าเบรกเข้าแยก แข้งซ้ายเติมด้วยเข่าซ้าย กดลงมาเหลี่ยมด้วยเข่าซ้ายเพชรพนัง ได้เอาขวามาเข่าหนึ่งครับเพชรบ้านโคกก่อนแยกก่อนจาก เกมยกสามครับแม่มาเจรจาสงบศึกไม่ได้นะไม่ใช่ยกห้า ถึงยกสามเอง ไม่ใช่ว่าพอแล้วนะคิดเอาเองนะ นะประเภทคิด เองคิดผิดนี่มีเยอะแล้วนี่เพิ่งแค่ยกสาม เราชกกันห้ายกนะ ขยับไม่ได้จังหวะครับ หมดยกที่สามครับพักสักครู่เดี๋ยวตามกันต่อในยกที่สี่ สำหรับคู่ต่อไปขุนศึกแจ้งทุนการศึกษาไว้ สี่พัน นะครับ หนึ่งพยัคฆ์หากมีนำมา ประกบกันได้ สี่ มีความมันรออยู่ครับบนเวทีลุ้นเชียร์กันต่อครับ แข้งซ้ายเพชรบ้านโคก แข้งซ้ายทีหนึ่งของเพชรบ้านโคก ขยับ ขยับเข้าหาบ้างเพชรพนัง ถีบ ไว้ แต่ยังไม่ถึงแข้งซ้ายของเพชรบ้านโคก ซ้ายยาวซ้ายยาวเพชรบ้านโคก ที แข้งแม่ทีบแรกมาตรงนี้ยังไม่เกิดอะไรขึ้น แข้งซ้ายเพชรบ้านโคกแข้งขวาเกินมาเพชรพนัง แม่คนหนึ่งขวางแข้งคนหนึ่งถีบสกัด แข้งซ้ายเข้ามาขวาเข้าซ้ายเพชรบ้านโคก แข้งเข้าซ้ายแข้งซ้ายเกี่ยวได้เติมได้แข้งซ้ายอ่าเถนกวาดลาเอาเพชรพนังล้มลงไป แข้งซ้ายไว้ก่อนต่อยซ้ายตามแข้งขวาโต้ไว้แข้งซ้ายแข้งซ้ายแข้งซ้ายแน่ ซ้ายทำงานไปได้หมดยกที่สี่ครับพักสักครู่เดี๋ยวตามกันต่อยกสุดท้าย โอ้ ผ่านไปแล้วสี่ยกนะครับคู่ต่อไปขุนศึกกับหนึ่งพยัคฆ์ นะครับขุนศึกมีแจ้งไว้สี่พันหนึ่งพยัคฆ์มาให้ตอนนี้แล้วสองพัน หากหนึ่งพยัคฆ์มีอีกเพิ่มนะครับนำมาเพิ่มได้นะครับก่อนมวยที่จะขึ้นตอนนี้ก็ ยกต่อไปจะเป็นยกสุดท้ายยกสุดท้ายเริ่มครับ แข้งมา แลกกัน เข้าซ้ายอ่านเดินเข้าซ้ายแม่โดนเวียง นะครับโดนเวียงล้มไปรีบลุกเร็วขึ้นมาเพชรบ้านโคก แข้งขวาเข้ามาเพชรพนัง แข้งแรกเข้ามาวงในไทยตีไทย หมดยกสุดท้ายครับผม นะครับตอบรออยู่สักครู่เดียวนะครับเป็นการปฏิบัติที่ดีครับเพื่อนกันสีแดง นะครับเพชรบ้านโคกครับแก่นนรสิงห์มวยไทยครับชนะคะแนนไป